ไม่อยากเลิกกับแฟนห้ามพูดคำนี้เด็ดขาด ข้อ 1 เลิกกันเถอะคำคำนี้นะคะเป็นคำที่ต้องห้ามมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเลิกพูดกับแฟนคุณหลายๆคนนะคะ อาจจะพูดเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีสติคุณโกรธคุณต้องการที่จะประชดประชันแฟนคุณนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเวลาที่โกรธกับแฟนก็จะพูดว่างั้นก็เลิกกันเถอะงั้นก็เลิกกันไปเลย คุณรู้ไหมคะว่าคนฟังเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียใจเขาเจ็บปวดใจมากๆเลย และเขาจะคิดว่าคุณอยากเลิกกับเขาจริงๆ และหลายๆคนนะคะ พูดคำนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะสายเกินแก้นะคะ สาวๆ หรือว่าจะหนุ่มๆก็ตามนะคะ ควรคิดให้รอบคอบก่อน ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะพูดคำคำนี้ออกมา ข้อ 2 รู้เงี้ยไม่แต่งสักก็ดี ตอนที่แบบว่าคบกันนะคะ เลือกแล้วเลือกอีกคนนี้ใช่คนนี้ดี รักกันปานจะกลืนกิน แต่พอเขาทำอะไรให้คุณเนี่ยไม่พอใจแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณก็ไปพูดกับเขาว่ารู้เงี้ยฉันไม่แต่งกับเธอซะก็ดี คุณรู้ไหมคะว่าคนฟังเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียดแทงหัวใจเขามากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้แฟนเสียใจ ถ้าไม่อยากเลิกกับแฟนนะคะ ก็อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ ข้อ 3 นะคะ อยากทำอะไรก็ทำ คำนี้นะคะเป็นคำที่เหมือนกับแบบว่าคนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณพูดประชดประชันเขาเหมือนกับว่าคุณไม่แคร์ไม่สนใจเขาแล้วเขาอยากทำอะไรอยากไปไหนก็ไปเชิญเลยอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยหมดรักเขาแล้ว คุณไม่แคร์เขาแล้ว และอาจจะทำให้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยลดลงได้ แล้วก็เลิกลากันในที่สุด ดังนั้นต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะคะคำพูดเนี่ยเวลาที่เราพูดออกไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาคืนได้นะคะ ข้อ 4 เธอไม่เคยทำอะไรดีเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบพูดแบบว่าให้แฟนคำพูดที่เสียดแทงหัวใจแฟนมากเลยนะคะ เขาอาจจะเคยทำอะไรให้คุณมากมาย แต่คุณไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีในตัวเขา แล้วก็ไปพูดกับเขาว่า เธอไม่เคยทำอะไรดีเลย ไม่เคยทำอะไรให้ฉันเนี่ยมีความรู้สึกว่าแฮปปี้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะรักษาความรักไว้ได้ คุณต้องชื่นชมแฟนคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา แล้วพูดคำคำนี้ออกไปเนี่ยรับรองว่าได้เลิกกันแน่นอนนะคะ ข้อ 5 เธอก็เหมือนแม่เธอนั่นแหละ คำนี้เป็นคำที่รุนแรงมากๆเลยนะคะ เวลาที่ หลายๆคนเนี่ยทะเลาะกับแฟนก็จะหยิบยกเอาพ่อแม่มาพูดว่า เธอก็เหมือนแม่เธอนั่นแหละ พ่อแม่เธอไม่บอกไม่สอนเธอหรือไงทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ พูดถึงพ่อถึงแม่เขานะคะ เอาพ่อแม่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแบบนี้ไม่ดีนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบว่าเลิกเลยนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะง้อเขาเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่กลับคืนมา ดังนั้นเวลาที่ทะเลาะกันนะคะ ก็ควรพูดจากันดีๆ ไม่ควรที่จะเอาพ่อแม่เขาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และนี่ก็คือนะคะคำพูดต้องห้ามเลยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเลิกกับแฟนคุณเนี่ยไม่ควรพูดคำคำนี้โดยเด็ดขาดนะคะ ลองเอาสิ่งที่ครูนุชพูดเนี่ยไปใช้ดูนะคะ